พายแอนทีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ The Imperial นะครับ โคราช
หลังจากที่น้องพลอยได้ไป สวนสัตว์โคราช
โอเค
สนุกมากบอกพ่อ
อ้าวไหนใครนอนเตียงไหนครับ อ้าวโอเค
มาจองไหนตุ๊กตาใคร
จองเลย
อย่างนี้
จองเตียงไหน
น้องพลอย ดูสิ
อ่านี่เขาจองกันแล้ว
เขาจองกันแล้วนะเขามีตุ๊กตา
ครับ ของพลอยเป็น
แล้วแม่
อะไรลูก
โลมา ของพีทเป็นหมี
ปีอะไร
อ่ะ
พ่ออยากกินอันนี้อันใหญ่
อ่าเดี๋ยวพ่อไปเอาหมีให้พีท
พ่อจ๋าพ่อเก๋ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าตุ๊กตาที่พลอยชอบคือโลมา
อุ้ยเห็นวิวด้วย
โอเค
วิวทุกคน
มาดูวิว
วิวโคราชวิวโคราช
วิวโคราชนะครับด้านหน้า โอ
ราตรียาม้ค่ำคืนโคราชคงจะสวยเนาะ
นี่นะคร
โรงัแรมอยู่ใกล้ย่าโมด้วยลูก
บ อือหือ
นี่นี่พี่ร้านอะไรอะที่มันเป็นไฟวิบวับเนี่ย
โอ้เขาเที่ยวร้านเที่ยวกลางคืน
อ่านไม่ออก
พักแป๊บนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออ
อ่าเราเล่นซ่อนแอบกันนะ เดี๋ยวพี่พลอยจะไปหาน้องพีทหน่อย
จะได้ข้างหลัง
เออ เจอไหม
เนี้ยในเนี้ยมีป่ะ
ในนี้ไหนดูซิ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แอบเก่ง
อ่าในนี้ไม่มี
ลองหาดีๆลูก
ยืน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใต้เตียง
ใต้เตียง
ไม่มี
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
โอ้ยพี่มาถ่ายไม่ได้เนี่ย
อ้าว
อ่าหาไม่เจอในห้องน้ำมีไหม
อันนี้ไงนี่ไงพี่
อ้าวไม่ใช่นี่พี่พลอย
ฮ่าฮ่า พ่อจ๋ารู้ไหมว่ามัน
อ่านี่ไงนี่ไง โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ห้องอาหารเช้า เราเลือกที่นั่งใกล้สระน้ำนะ ตรงนี้เป็นสระน้ำ นี่พี่พลอยน้องพ
ได้สองีฟองเลยอ่ะกินด้วยกัน
ท
เดี๋ยวแม่เอาปลาท่องโกะมาให้
ให้หนูใจ
นี่น้องพีท นี่พี่พลอย นี่บรรยากาศนะครับ ห้องอาหารยามเช้า นี่ เออ อ้าวพีทจิ้มอะไรเนี่ย
จิ้มน้ำอร่อย
น้ำอร่อยพีทบอกว่าน้ำอร่อย
จิ้มนม
ค่ะพี่พลอยรู้นม ไหนอาหารของพี่พลอย นี
สตรอเบอรี่อากาศไม่ใช่ของหนู
่ ของพีทอ่า
อร่อยมากเลยบ้า
นี่ของพ่อ อร่อยมากไหมครับ
อันที่จิ้มอร่อยมาก
ไอ้ที่จิ้มอร่อยมากอ่าเดี๋ยวพ่อไปเอาที่จิ้มมาอีกนะ เอาไหม
เอา
อ่าที่จิ้มหมดแล้วเอามาสองอันเลย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ให้อันเดียว
ให้อันเดียวต้องสองอันดิให้พี่พลอยอันหนึ่งพีทอันหนึ่งกันได้ไม่ต้องแย่งกันเนาะ
ไม่เอาหมดแล้ว
กิน
มันหมดแล้ว
กินเสร็จแล้วก็ไป
เล่นสระน้ำ
นี่แม่ป๋อมาแล้ว
มันหมดแล้วพ่อ
นี่หลังจากกินข้าวเสร็จนะ เด็กก็มานั่งพักผ่อน แต่ว่าน้องพลอยอ่ะอยากจะไปว่ายน้ำ ป่ะ
มี ไอจี
เราพร้อมจะไปว่ายน้ำกันหรือยัง
พ่อจ๋า
พร้อมแล้ว
ไฟสีฟ้า
อ่ะพร้อมแล้วรีบไปเลย
ไฟสีฟ้า
อ่าทรายสีฟ้านะ
มีลูกศรอันใหญ่
ไปเลยป่ะ
ลูกศรก็เท่านี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะได้ว่ายน้ำช้า
เล่นน้ำกันเลย
โอ้โห เด็กวิ่งไปนะเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำกัน โอ้เนี่ยด้านหลังสวยงามมากเลย
ไม่ได้อ่ะ
อ้าวเด็กๆพร้อมที่จะไปว่ายน้ำหรือยังไหนดูหน้าหน่อย เอา <laughs> หน้าดำกันเลยมองไม่เห็นเลยเอาเปิดหน้า
ใหญ่ใหญ่กันกันบา
พร้อมจะไปกันหรือยัง
พี่มีชูชีพใหม่
อ๋อพีทมีชูชีพใหม่ไหนถอยไปหน่อยให้พ่อดูหน่อย
ไม่ให้ดู
เออ
ให้ดูแต่ข้างล่าง
ข้างหน้านะอ่ะ ไปไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปเลยจู่
ไปเลยจู
ลองชิชิมันหนาว
เด็กมาเล่นน้ำกันตอนเช้าโอ้โห
พี่เป็นอะไรอ่ะ
จริงๆสระลึกมากนะแต่ว่าเรามีอุปกรณ์ safety กันเต็มเลย
พี่เป็นอะไรอ่ะตรงข้อศอกอ่ะ นี่อ่ะ
หนึ่งจุดห้าเมตร
หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ
พี่เป็นอะไรอ่ะตรงเนี้ยพ่อพี่เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยพีโดนอันนี้เป็นแผลแล้วนะอย่าอย่ามาโดนตรงนี้ลูกตรงนี้มันเป็นแผล
พี่โดนอะไร
เนี่ยอย่ามาโดนตรงนี้ เนี่ย
อ่าไม่เป็นไรหรอกทนได้ลูกผู้ชาย
เดี๋ยวแม่ทำ
สู้ๆ
อ่ะออกไปห่างๆจากตรงขอบเดี๋ยวมัน
สนุกไหมลูกเออ
ทำอย่างนี้ไหม พี่พลอยจะให้หนูหน่อยให้พี่พลอยให้พี่หน่อย
อย่างนี้ค่ะพี่
นี่ตอนนี้ของพี่พลอย นี่ตอนนี้ของ
อ๋อเหรอ
ของนี้
นี
ของพี่อยู่ตรงนั้น
่ ตีขา จริงๆของพีทก็ลอยนะไม่ต้องใส่ชูชีพก็ได้นะแต่ว่าพีทยังทรงตัวไม่ได้
เอออย่างนั้นเลยพีทโอ้โห
นี่ โอ้โห
แล้วพี่พลอยดีดตัวเลยพี่ชิลมาก
เด็กนอนเด็กนอน นี่ เออตีขาตอนเช้า
พี่พลอยถือเรามือนะ
ว่ายมาพีทหาตีขาพีทน้องพีทตีขาเร็ว ตีขา
พ่อจ๋าตัวนี้
โอ้ย อาพี่พลอยว่ายมา เอ้ยลอยมา นี่
จริงๆทำอย่างนี้ก็ได้
โอ้โห ลอยเป็นปลาฉลามเลย
ครูเขาสอน ครูเขาสอนว่าต้องทำอย่างนี้เขาของห้ามเอาอย่างนี้
เหรอ
ผมยาวทำอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวโดนจมน้ำนี่คือน้ำโลกนาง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 โลกนลก
จริงดิ อะไรนะ
น้ำลก น้ำลก
รังนกรังนก
รังนกกับลูก
อือฮะ
ไปไทยเป็นไทยให้รังนก
อืม
นก
โอเค
นี่ไงน้องนกอยู่นั่น
ไหนรังนก นู่นรังนกนะ
โอเคจ้ากำลังลงด้วย
โอ้โห
อย่าไปไกล
พี่พลอยอย่าไปไกลน้องตามไม่ถึง อ่าน้องพีทถ้าลูกหมาตกน้ำ
ทำไม่ได้อยู่ในหุ่นยาเลยนะ
อยู่ในห่วงยางทำท่าลูกหมาตกน้ำไม่ได้ นี่นะครับ ตอนนี้น้องพีทก็ถอดชูชีพเรียบร้อยแล้ว เริ่มแล้วเริ่มเป็น เขาเริ่มไปแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะเด็กๆเด็กๆเอาน้ำผุดเหรอ อ่ะว่ายมาว่ายมาว่ายมาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว่ายมาแล้ว
ว่ายมาแล้ว นี่
พ่อจ๋าลองถ่ายข้างล่างสิลองถ่าย
มาถ่ายข้างล่าง โอ้โห ดู นี่ นี่นะครับเดี๋ยวพวกเราเช็คเอาท์กัน นี่แม่ป๋อกำลังเช็คเอาท์อยู่นะ
ก็ไม่ได้กลับบ้านนะเช็คเอาไปบ้านญาติ
อ่าไปบ้านปู่กับย่าต่อ น้องพีท น้องพีทจะไปบ้านปู่บ้านย่าเปล่า พีทไปบ้านปู่บ้านย่าไหม
ได้ขอทิ้งของเล่นก่อนนะคะ
อะไรนะ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกด subscribe
แล้วเปิดเคยชอบพันไหม
กดไลค์กดแชร์ให้พลอยกับพีทด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใครสะพาย